สวัสดีครับ วันนี้กับผม Power Animation หรือก็ช่องของผมนั่นแหละ ซึ่งในวันนี้ผมซึ่งก็ มีคนเรียกร้องให้ ทำสอนตัวลงไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ย ไอ้ วิธีการของเราหรือ ตัวเจ้า Stickman ของเรานะครับ ว่าพี่ครับลงยังไงครับ สอนลงหน่อยได้ไหมครับ ได้ครับ ผมจะสอนครับ ความจริงที่จะทำตั้งนานแล้วแต่ไม่มีใครเรียกร้องผมก็เลยไม่ทำ จริงก็ขี้เกียจนั่นแหละ ก็นี่ผมจะมาสอนเลยนะครับ ซึ่งวิธีก็ง่ายๆครับผม ก็ search Google ซึ่ง ลิงก์ที่ผมแนะนำจริงๆ ผมก็จะแนะนำไว้ครับก็คือ ตัว นี่ตัวนี้ครับผม เว็บนี้ผมแนะนำฮะแนะนำเว็บนี้ ซึ่ง เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้อีกทีครับ สมมุติว่าผมจะโหลดเจ้าตัว หน่วยสว่านเข้ามา ผมก็กดที่ดาวน์โหลด นะกดดาวน์โหลด ขึ้นอย่างนี้ไหมครับ เสร็จปุ๊บครับกด เปิดไฟล์ของตัวนี้ขึ้นมานะฮะ ซึ่งมันจะขึ้นอย่างนี้ให้เราก็ถามว่า แล้วจะเอาไอ้พวกนี้ลงไปเข้าไปในหน้านี้ยังไงคำตอบก็คืออย่างนี้ครับผม ให้เรากดที่ตัวนี้ฮะ นะ ไอ้ตัวพวกนี้ออกเลยไปอยู่นี่ไป ไอ้นี่บอดี้ไอ้ เสร็จปุ๊บครับกดคลิกซ้ายลากคุมอย่างนี้ก็ได้นะฮะ กดอันนี้ผมคือ copy file เสร็จปุ๊บนะฮะ เราก็เข้าไปที่ตัวที่เราจะทำแล้วซึ่งเราก็วางไปครับผม ปุ๊บ รู้สึกจะมีบางอย่างแปลกปลอมติดเข้ามา เฮ้ยอันนี้คือกดที่ L ไม่ต้องการผมซึ่งอย่างผมไม่ต้องการไอ้กระบังหน้าปกตรงนี้ผมกระจก ปิดหมวกตรงนี้ผมก็กดอย่างนี้ปุ๊บนี่ก็ขึ้นอย่างนี้ก่อนถามว่าจะเอาไหม ซึ่งผมกดออกไปแล้วซึ่งเราจะเป็นตัว หน่วยสว่านขึ้นมาอย่างนี้เลยนะครับซึ่ง เว็บนี้นี่ผมแนะนำให้โหลดผมของเขาพร้อมจริงฮะ กับอันที่สองผมโหลดจากช่องฝรั่งครับผมซึ่งเราต้องเข้าที่ YouTube นะครับผมซึ่งผมเตรียมนะครับผม มีทั้งหมด3ช่องที่ผมแนะนำจริงๆหรือผมใช้บ่อยครับผมก็คือ ช่องนี้ครับผม Power Guy ครับผมซึ่งเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ครับผมว่า ซึ่งเขาลง คลิป เขาลงโหลดแพ็คฟรีซึ่ง เดี๋ยวผมจะลงโหลดขึ้นมาอันหนึ่งซึ่งผมจะเอาไหนดี ผมจะเอาอันนี้แล้วกันนะผม กองพลที่8รีคอนของกองทัพเยอรมันนะผม กดไปที่คลิปของเขา กดนะฮะรอสักก็กดก็ให้ผมเขาจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้เราโหลด แล้วก็กดเข้าไปที่ลิงก์ของเขานะครับ กดดาวน์โหลดของเขาไว้นะครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่าผมว่าไฟล์ที่เราโหลดจากเว็บนี้มันจะขึ้นตัวของ กลับมานี่ดิกลับมานี่ มันจะขึ้นแบบนี้ครับผมซึ่งดูตาดีครับผมจะขึ้นอย่างเงี้ยแต่ถ้าผมโหลดจากช่องคือโหลดมาจาก ลิงก์แบบนี้ครับผมมันจะขึ้นอย่างนี้ซึ่งเราต้อง โหลดไอ้ตัวที่จะยังไงฮะ ยังไงแปลงไฟล์ก่อนนะผมซึ่งผมก็ไม่รู้อันไหนเหมือนกันลืมไปหมดแล้ว แต่เดี๋ยวมันก็ขึ้นให้ได้เดี๋ยวมันก็ขึ้นให้ ตามสัญชาตญาณของ PC นะผม เรากดเปิดไฟล์นะครับผมเปิดไฟล์ มันจะขึ้นให้เราแปลงไฟล์ก่อนนะครับอย่างเงี้ยแปลงไฟล์ เสร็จปุ๊บมันจะเครื่องมันจะกำลังแปลงไฟล์เราอยู่ครับ พอแปลงไฟล์ครับผมเราแป๊บ ขึ้นแล้วนะครับซึ่งส่วนใหญ่มันจะขึ้นที่ตัวของเดสก์ท็อปอย่างเงี้ยตัวไฟล์นี้เองซึ่ง ชื่อว่าอะไรวะ ตัวไฟล์ชื่อ วะ ตัวไฟล์ชื่ออะไรอะ ชื่ออะไร อ๋อใช่คือกองพลที่8เราต้องหานี่ฮะเลข8เขาจะให้นี่ครับผมตัวนี้มาเลยครับซึ่งใช้เป็นสำเร็จรูปได้ครับผม กดออกนี่ไง โอเคกดขึ้นไปที่ ตัวไฟล์เราต้องการใช้ซึ่งเราจะขึ้นมาอย่างนี้ครับผม เป็นสวยงามเลยครับผม ซึ่งอันนี้สามารถกดได้เลยครับกด ปุ๊บ พอกดขึ้นมาปุ๊บนี่ครับผม กดวางแล้วก็จะได้ ตัวทหารเยอรมันของเราเองครับผม ซึ่งวิธีจะปรับลดขนาดแล้วก็นี่ครับผมกดตรงนี้ครับผม เห็นไหมกดคุมนะเราปรับ100แล้วก็กด100ปุ๊บ ทหารเยอรมันขนาด100 100ของเราทหารเยอรมัน สวยงามสดใส โอ้ ต่อที่ นี่ นะครับผม ตัวเคนะครับผมแล้วก็ ต่อมาครับผมสอนลงรถถังยังไง เหมือนกันครับผมแต่แค่เราต้องกดไปที่ ตัวรถถังซึ่งเจอผมมีอยู่อันหนึ่งนะ หาก่อนว่ามันอยู่ไหน อันนี้แล้วกันอ่ะ ซึ่งผมก็เอามาจากช่อง ตัวช่องนี้เหมือนเดิมครับซึ่งเดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้อีกทีครับผม นี่ผมช่องนี้นะฮะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะเอาตัวของ M2 Breitling เข้ามาแล้วกันนะครับผม เป็นรถลำเลียงพลของสหรัฐซึ่งก็เหมือนเดิมครับผมกดเหมือนเดิม ทุกอย่างเหมือนเดิมฮะ กด ปึ๊บ ปึ๊บ แต่เนื่องจากว่าคันมันใหญ่ไปซึ่งเราก็มีวิธีลดขนาดผมอย่างนี้ครับผม แต่ลดแล้วมันจะเป็นอย่างนี้ครับผมซึ่งวิธีง่ายครับผมกดทิ้งอย่างนี้ปุ๊บ ให้ได้ล่างติดอย่างนี้เลยครับให้ติดที่สุดที่จะทำได้ครับผม แล้วก็กดลดขนาดนะ อย่าให้มันขึ้นสูงไว้ผมเดี๋ยวเพราะเราต้องกดจุดสี คืออย่างเงี้ยผม เห็นสีแดงอย่างงี้ไหมผมมันเป็นเหมือนแบบ เขาเรียกว่าไงครับเป็นประมาณว่าเป็น จะเรียกว่าไงเป็นจุดส่วนต่อออกส่วนต่อประกอบครับผมเป็นส่วนต่อที่เป็นเหมือนแบบ แต่อันนี้คือส่วนหลักครับผมส่วนทำให้สีส้มๆอย่างเงี้ยครับผมทำให้มันเคลื่อนที่ได้ครับผมส่วนสีแดงมันจะเหมือนแบบส่วนต่อรองครับผมซึ่งจะเป็นเคลื่อนที่ส่วนอื่นๆแทนนะผมแต่ กดสีนี้มันคือจะเคลื่อนที่ทั้งหมดแล้วมันการลดขนาดทั้งหมดนะผม แต่ถ้าสมมุติผมจะลดขนาดเนี่ยก็กดสีแดง อย่างเงี้ยผมแล้วก็ลดขนาด เห็นไหมผมมันลดขนาดแต่อันนี้ นะ ปรับขนาดกลับมาก่อน กลับมาก่อนกลับมาก่อนอย่างเงี้ยนะฮะ ซึ่งลดทั้งหมดก็อย่าลืมกดคุมให้หมดเป็นสีแดงขึ้นทั้งหมดอย่างเงี้ยผม ถ้าไม่คุมทั้งหมดมันจะลดแค่ตรงนั้นจุดเดียวเลยครับผมซึ่งอย่าลืมกันนะครับ สวยแล้วไง สวยแล้ว วิธีที่จะสมมุติมันขึ้นอย่างนี้แล้วเราคือกดเพลินไปนะครับผม กดตัวนี้เพลินเราก็ต้อง เพิ่มขนาดให้มันเราก็จะได้กลับมาแบบนี้ครับผม นะกดลดขนาดต่ออีก ลดอีก ลดไปอีกลดอีกลดอีก อีกนิด คันมันใหญ่เกิน ลดอีกลดอีกสิลดอีกลดอีก เอาได้ขนาดนี้ก็ได้ครับผม รถที่เราต้องการ รถของเราเอง น่ารักเลยเชียว ส่วนกับอีกอันกับอีกช่องนึงครับผมที่ผมแนะนำผมก็ ของ the end ผมอันนี้เขาเปิดฟรีผมแต่คลิปอาจจะน้อยแต่ คุณภาพจะไม่แพ้กันกับตัวของPower Guy ผม ตัวของช่อง the end ครับผมซึ่ง เป็นคลิปที่เขาทำดีผมแต่มันสั้นนะครับผม กับช่องที่3คือ
TheREALAlexsplat Pivot Animations
นั่นแหละครับชื่อของเขา
The Real Alexplat Pivot Animations.
แบบ <laughs> อันนี้เขาจะเปิดแต่เขาจะไม่ฟรีผมแต่คุณภาพของจะดีครับผม แต่เขาจะไม่ฟรีครับผมแต่คุณภาพดีครับผมซึ่ง ถามว่าเราจะโหลดยังไงก็ต้องเข้าไปที่ตัวของวิดีโอ นะครับ เข้าไปที่วิดีโอของเขาซึ่ง เราจะเอาอันไหนครับ ผมมุด ว่าอะไรดีอันไหนดี เอาผมจะเอาตัวจะดูคลิปนี้ครับผม แต่ปุ๊บผมจะดูที่ลิงก์ครับผม นี่ผมขอทิ้งเอาไว้อย่างนี้ครับผมอันนี้ เป็นลิงก์ครับผมซึ่งเราต้องดูว่าอันไหนเป็นตัวโหลดนะผมเดี๋ยวหาก่อนนะ ไหนวะ ไหนวะ ไหนเนี่ย เป็นตัวนี้ละมั้งไว้ก่อน ตัวนี้ผมซึ่ง เราต้องเสียตังค์ซื้อนะผมซึ่งซื้อแล้วคุ้มค่าผม คุ้มค่าแน่นอนครับผมคุ้มค่ากับราคาที่เสียแน่นอนครับเชื่อผม อย่าเพิ่งซื้อครับผมไปโหลดจาก ช่องพวกนี้ก็ได้ผมแล้วเราก็ทำพื้นหลังเอาเองก็ได้นะครับ ซึ่งก็จบกันไปแล้วครับผมกับการสอนโหลดแล้วก็สอนลงในนี้ครับผม ก็อาจจะไม่เข้าใจกันบางกลุ่มเพราะว่าผมไม่มีความสามารถในการอธิบายที่ดีกว่านี้ครับผม ก็สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์ กดถูกใจให้ผมหน่อยนั่นแหละแล้วก็กดติดตามหรือพิมพ์ข้อติชมอะไรต่างๆมากมายครับผมหรือจะบอกใต้คอมเมนต์ว่าพี่ครับแล้วจะสอนยังไงให้มันเป็นทำเป็นแอนิเมชันได้ครับผมก็ต้องรอคลิปหน้าผมเมื่อมีคนเรียกร้องผมได้ทำครับผม เนาะเนาะต้องมีคนมากระตุ้นถึงจะทำ แย่ว่ะเพื่อนนายแย่ ก็สำหรับวันนี้ก็ต้อง ลากราบลาไปก่อนครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับลาก่อนครับ